สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สำหรับคนตื่นเช้านะคะ สำหรับดีท็อกของเรานะคะ คือเราตื่นเวลาไหนตอนท้องว่างนะคะ เราก็ทานได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะมาทาน หนึ่งกล่องมี 5 ซองนะคะ แล้วก็มาพร้อมโปรโมชั่นนะคะ วันนี้ 1 แถม 1 290 บาทนะคะ ไม่พอนะคะ แถมแก้วเชคให้อีก 1 ใบนะคะ 290 บาท จะส่งฟรีด้วยนะคะ ลูกค้าฝากอุดหนุนด้วยนะคะ หนึ่งกล่องมี 5 ซองนะคะ อันนี้หนึ่งกล่องมี 5 ซอง เดี๋ยวเราตื่นมาตอนเช้า เดี๋ยวเราก็จะมาทานได้เลยนะคะ อันนี้สำหรับดีท็อกรุ่นนี้ของเรากลิ่นเบอร์รี่นะคะ อันนี้ก็ตัดไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อความรวดเร็วนะคะ เราก็ชงลงไปเลย แก้วเชคมีลูกเหล็กให้ทุกใบนะคะ ลูกค้า แก้วเชคมีลูกเหล็กให้ทุกใบนะคะ เราก็ปิด ตื่นมากินเลยตอนท้องว่างนะคะ หรือว่าก่อนนอนก็ได้นะคะ อันนี้ ถ้าเป็นช่วงเวลาที่ดีก็คือจะช่วงบ่ายโมงถึงบ่าย 3 โมงนะคะ เพราะว่าเขาจะขับไปทำความสะอาดขยะในลำไส้เล็กกลายเป็นวิตามิน B12 มาบำรุงสมองนะคะ ถ้าใครทานช่วงนั้นก็ได้นะคะ อันนี้แก้วเลือกสีไม่ได้นะคะ แก้วนะคะ เลือกสีไม่ได้นะคะ น้องๆก็มาเสวนา สวนเสเสวนานะคะ แล้วก็เชค แล้วก็กินเลยนะคะ แถมแก้วเชคขนาด 400 ml นะคะ หนึ่งใบนะคะ ทานได้เลย สุขภาพดี ลำไส้ดี ลำไส้ไม่มีไขมันอุดตัน ส่งผลให้สุขภาพร่างกายเปล่งปลั่งดี ดูดีออกมาจากข้างนอก อะไรประมาณนี้นะคะ ว่ากันอย่างนั้น เพราะว่าเราดูแลมาจากข้างในนะคะ ลูกค้าฝากอุดหนุนด้วยนะคะ
เหลือง
ดีท็อกตัวนี้ของเรา หนึ่งกล่องมี 5 ซองนะคะ เดี๋ยวจะมีรุ่น 7 ซองมา ติดตามนะคะ เดี๋ยวรุ่นนี้หมด เดี๋ยวมาอีกรุ่นหนึ่ง แบบเดียวกันนะคะ กลิ่นเดียวกัน เพียงแต่เปลี่ยนชื่อนะคะ ลูกค้า แถมลูกเหล็กนะคะ ไม่เป็นสนิม ทานแล้วล้างตากไว้ได้เลยนะคะ ฟรีนะคะ แถมฟรีด้วย แถมฟรีนะคะ ขอบคุณมากนะคะ